มาจกอะไรบัว มาจกอะไรพ่อลูก ฮันแน่ เอ้ยดมกันดมกัน มีหยังมาฝากบ่อยู่หลังรถเมลอนเต็มเลย ดมกันดมกัน โอ้ยหักเก้าอี้นี่ก็น่าว่ามันใส่คน ดมดากกันดมดากกัน มันไม่มีอะไรหรอกลูกอู้ แหลมเฟี้ยวคมเลยครับ โอ้เหม็นบางนี้เหม็น อะไรอ่ะ เงินมันเป็นเงินคนกินไม่ได้ช้างนะ โอ้ยเป็นลมแป๊บบางนี้ดมเหม็นโพด น้ำกระบาบมันก็สิไม่กินนะลูกเอ้ย กินตัวกินตัว โสอะไรครับเจโสอยู่บ้านครับเจโส มาส่งแฟนคลับเข้านอนนะครับผมบัวบาน ลมก็แรงนะครับ เฮ้ ทำไม ทำไมหน้าดูบวมๆวะ ตรงขมับมาลูก นี่มันเป็นอะไรนะเดี๋ยวมันเรามาดูดีๆหรือคิดไปเองวะ ดูช้างทุกวันมันก็ บวมไหมวะ ป้าบวมดอกพ่อคิดไปเองแน่ เฮ้ๆๆบักอันนี้ไหม โอ้ โอ้เครียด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 พ่อมาให้เล่น โอ้เล่นเก้าอี้บ่สิไปนั่งบ่ โอ้ยบังดากเจ้าของเนี่ย ดูตูดตัวเองด้วย นะ จะเอาไปนั่งบ่ โอ้ดูตูดตัวเองด้วย ไม่ได้ ตูดตัวเองอ่ะ ตูดผมเล็กแล้วพ่อโอ้โหสุดยอดใหญ่เลย อืม มองงี้ทำไมดูอ้วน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 ดีนะ อืม เดี๋ยวคุณหมอน่าจะมา เจาะเลือดนะครับ อ๋อ อืม อืมเอ้าสุผมนิ่งทำไมลูก โอ้ทำตาปือแล้ว ไม่ไหวแล้วพ่อ อยากนอนโอ้ทำงวงตกแล้วน่ะ นี่คือลักษณะของช้างงวงตกนะ ไม่ไหวแล้วง่วงมากเลย Fc เมื่อไหร่จะไปนอนกัน ถ้าใครนอนผมก็บอกว่าฝันดีนะครับผม อ่า นิ่งๆนะครับ ช้างที่ง่วงนอนมันก็เหมือนคนครับ จะนิ่งๆ ไม่ค่อยกระดุกกระดิกตัวนะครับ ตาก็จะแบบปรือๆ เออ นี่ โอ้โอ้ ทำปุ๊บโชว์ปั๊บนะครับ เดี๋ยวพ่อจะต้องมี เอ่อ สาธิตนะครับผม อืม บัวบาน นอนเลยลูกบานเอ้ย นอนเลย นอน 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 เอา เริ่มทำท่าอะไรแปลกๆนะครับ เริ่มจับนมเจ้าของ อืม เฮ็ดคือผีเนาะ ผมเบิ่ง YouTube หลายครับผม เอา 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 ท่าอะไรนี่ นอนแบบนอนกลางอากาศเลยนะ หลับกลางอากาศนะครับ งานี่ไม่ยาวเท่างานี่ อ่า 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 กำลังสิหลับเลย พ่อใหญ่เสือนี่มาเนี่ย อืม เฮ็ดให้ข้อยตื่น กระปรี้กระเปร่า นอนลูกนอน นอนเร็ว เดี๋ยวมาส่งซุ่ม Fc ก่อน สักห้าหกนาทีเดี๋ยวบัวจะไปนอนนะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปนอนนะ พรุ่งนี้ตื่นมาประมาณสักเช้าๆก็จะไปดู รอรอดูสถานการณ์นะครับ ว่าจะไปที่ไหนดีเนี่ย พรุ่งนี้น่าจะไปหนุ่ม surin ก่อนแหละ เพราะว่าหนุ่ม surin เขาจะพาออกเดิน ตอนเช้า โอ้ยเสี่ยบัวอนุมัติงบปิดปากคุณตาครับ สองพันนะครับผมเงียบกริบเลย มีคนมาจอบดูบัวบานนอน หกร้อยสิบสามคน หืม หืม หันดากให้เนาะ หืม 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 เอ้า เอ้า เฉยเลย เอ้า โอ้โห เอา ไอ้บัว บัวลูก บัว ทำไมบัวนอนเร็วจังเลยลูก ลูก ลูกนอนไม่อาย Fc เลยลูก ลูกเอางี้เลยลูก อืม อืม ไหนลองเอามือไป จับอันนี้เขาดูนะครับ เอ้ย นอนลูกนอน อืม Fc นอนได้อ่ะ อืม อ่า นอนลูกนอนเร็ว นอนลูกนอน จะกินมืออ่ะ ว้าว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  มาเล่นมาเล่น อ่ะนอนนอนนอน อย่าดื้อหลายไหม บ่ดีดอก เนาะนอนไป อืม มันจะแบบโอ๊ยเป็นไงนี่มากวนอีหยังนี่เนาะนี่คนสินอน โอ้ยหลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว คนสินอนคนสินอนอ๋อ เก่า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  จะเตะพ่อให้ลูกเลย เตะมาเนี่ยพ่อกลิ้งเลยให้ลูก พ่อจะ เออ โอ้ยมันจะว่าฝ้าวหนีเถาะคนสินอนมา รำคาญเจ้าแล้วนะ มันดมเกือบกันอย่างนี้ลูก เอานอนไปนอนไปพ่อบ่กวนหรอก ดูเหยียดแข้งเหยียดขา คือมันเป็นความเคยชินครับ ของคนกับช้างนะครับผม ที่ เราอยู่ด้วยกันทุกวันนะครับ เขาจะไม่ได้อายนอนอะไรกับเราหรอกนะ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่ง เราไม่เคยอยู่กับเขาครับ หรือว่า เขาผูกไว้ แล้ว เขาผูกไว้ใกล้คน เขาก็จะนอนง่ายครับ ผูกไว้ไกลคน ไม่เคยแบบสุงสิงคนเวลานอน เขาก็จะหวาดระแวงนะ โอ้ย อย่าลุกเด้อลูกเอ้ย เดี๋ยว Fc สิว่าพ่อมากวนช้างนอน ก็ ก็ถูกอยู่นะครับ แต่ไม่ต้องไปซีเรียสนะท่านผู้ชม ยังไงเขาก็นอนนะครับ ตอนนี้กำลังหาม่องอยู่ หาม่องหาที่ที่มัน พอดับพอดีอะนะ ถ้ามีสาวให้นอนกอดก็คงจะนอนหลับฝันดี อ่า นี่ อันนี้ความคิดเจ้านะพ่อ ความคิดผมเนี่ยไม่มีอะไรหรอก เออ เอาดินปัดใส่หน้าตัวเองแบบ ชิวๆนะครับ ดูดูเอาดินปัด อ่า โอ้โอ้โอ้หลับหลับแล้ว โอ้ ฝันดีด้วยเสีย อ่า อ่า เดี๋ยวนะ อ่า อะเจ้าหีนะ ทาแป้งก่อนนะพ่อ ทาแป้งก่อน มันจะได้ไม่คันคาย นอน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 ห่วย มีคนกวนมาไป อืม อืม ยืดขาครับ อืม กำลังหาเหลี่ยมหา ลาย ห่วย นอน นอนลูกนอนนอนไปลูก อ้าย นอนเจ้าแล้วใครวะเนาะ กวนนะเขาก็นอนอยู่ครับ ถึงเวลาเขานอนครับ อย่าไปซีเรียสครับ ถ้าเขาลุกขึ้นมาจริงๆเนี่ยเขานอนเหมือนเดิมแหละ ถ้าเราปิดไฟอะ สบายใจ โอ๊ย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  มีแห้งหลายได้นอน ให้ Fc เบิ่ง แน่นอนให้ Fc ดูอะ ให้ Fc ดูแล้วมีแฮง โอ้ เตะพอกันนะวะ คนสินอน เป็นว่าให้บัวบานนอนนะครับ เราก็จะไม่กวนเขานะ เขาก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว โดนคุณตาบดมาทั้งวันแล้ว <laughs> โอเคเนาะ นะครับ Fc ทุกคนก็ นอนหลับฝันดีนะครับ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนนะครับผม สาธุครับ Fc ทุกคน เฮ้ย นอนเหมือนนี่เลย ไอ้ มิ่งมงคลอะ เอง เองชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ ทำไมไม่นอนอ่ะ ฮะ ชื่ออะไรอ่ะ โอ้ย ชื่อหยังกันยากนั่นแท้ว่ะบักอันนี้ไหม ชื่ออะไรอ่ะ บ่ตอบ ไม่มีเสียงตอบรับเลย เงียบกริบ ส่วนบัวบานเราก็นอนลุกนอนลุกอยู่นั่นแหละ วาย มาผม สวัสดีครับ